สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆนะครับผม วันนี้แอดก็จะมารีวิวรถไถที่ใช้ในครัวเรือนนะครับผมก็ขออภัยที่ถ่ายตอนกลางวันไม่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยครับ แอดก็เอ่ออยู่ที่โรงจอดรถนะครับ ก็เลยจะถ่ายคลิปรถไถที่ใช้ในครัวเรือนนะครับผม เป็น Kubota L สองสองศูนย์หนึ่ง ดี ที นะครับ ตัว Double Traction ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับผมยางหน้าเนี่ยให้อยู่เก้าสิบประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมยางใหม่โอตานี้นะครับยางหลังเป็น บี เค ที นะครับใหม่สองล้อเลยครับผม ก็คือสรุปว่าได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ อุปกรณ์ก็มีผะใบมีดหน้านะครับ เป็นใบมีด เอ่อกระบอกคู่นะครับ แล้วก็ผานสามนะครับ เป็นสามผานสามของ คูโบต้า เค อาร์ ที นะครับ ก็คือผานจานสิบแปดนิ้วนะครับ เอ่อ รถคันนี้แอด ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไดไดสตาร์ทไดสตาร์ทของเขาอืดนะครับ ไดสตาร์ทอืดตัวเนี้ยฮะก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ รถก็ได้แห้งๆเดิมๆนะครับ มันพอดีมันเย็นนะครับ มันมืดแล้วก็ไม่สามารถที่จะรีวิวให้ดูแบบ ได้ละเอียดละเอียดเนาะแต่ ก็ดู ดู เดี๋ยวเปิดมือถือเครื่องนะครับ มันก็จะแห้งๆออกมาเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับ เครื่องได้เครื่องแห้งนะครับผม สีก็ประมาณเนี้ยครับ ยางหน้าด้านนี้ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ขนยังอยู่เลย อ่ะ มัน รีวิวแบบมืดๆนี่แหละครับ ตอนนี้ไฟไม่ชาร์จนะครับ ไฟไม่ชาร์จ ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ หางเหิงยกปกติครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มาด้านหลัง ด้านหลังนี่ไม่ผุ ไม่ผุนะครับ ไม่ใช่รถน้ำแช่น้ำนะครับ ยังเป็นสีเดิมๆอยู่เลยครับ หางใช้งานปกติครับ ครับ สี แห้งๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ อ๋อ โอเคครับ ซีล ซีล ไอเนี่ยครับ โอลิงตรงนี้รั่ว เดี๋ยวทำให้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกัน ปกติถ้าวงจรชาร์จมันทำงานนะครับ ไฟชาร์จจะขึ้นแอดลองวัดดูไฟชาร์จแล้วครับ หน้า วงจรชาร์จน่าจะเสียตัวนี้ครับ ตัวเนี้ย ที่อยู่ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกัน ลืมเอาคันเร่งลงครับ อ่ะอากาศเย็นเผาหัวหน่อย เมื่อกี้เพิ่งขับเข้ามานะครับ ล้างฝนตกครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ ถ้าดับแล้วลองสตาร์ทอีกครับ คราวนี้ไม่ต้องเผาหัวครับผม เอาแค่คันเร่งลงมาหน่อยหนึ่งก็ติดแล้วครับ เหมือนว่าอุณหภูมิมันได้ครับ ใบมีดหน้านะครับ คอนกระบอกคู่ก็จะประมาณนี้ครับ หางปกติ โดยรวมก็คือว่ารถคันนี้ก็ เอ่อ ต้องดูตอนกลางวันนะครับ ตอนตอนกลางวันเครื่องจะมีไอบางๆนะครับผม ไอบางๆ แต่กำลังอัดดีครับ ไม่ได้พ่นน้ำมันเครื่องออกมาที่ เขาเรียกว่าไง ฝาครอบวาล์วครับ ก็ อย่างว่านะครับ รถประมาณห้าสิบปีแล้วครับผม ถ้าอยู่ในสภาพนี้ได้ก็โอเคเลยครับผม ใช้ได้อีกนานครับ ใช้ได้อีกหลายปีครับ โดยที่ไม่ต้องทำเครื่องใหม่ ครับ ถ้าเกิดใช้ไปสักหลายๆปีแล้วก็จะให้แอดทำเครื่องก็ถอดเครื่องส่งมาได้ครับ เดี๋ยวอัดปลอกให้ใหม่ แต่รถคันนี้ไม่ไม่ต้องทำครับ เพราะว่าเนี่ยครับ อย่างแอดเดินมาเนี่ยครับ แล้วก็ เมื่อกี้เราสตาร์ทไปเนาะ ไอ้ไม่ต้องเผาหัวครับ เราบิดได้เลย อ่ะ ดูมือนะครับ เครื่องมันติดง่ายมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องยังไม่ต้องทำเครื่องครับ ถ้ามันลากได้นานๆอะไรเงี้ยเราค่อยทำเครื่องก็ได้ ก็ยางใหม่สี่เส้นครับ ได้ตรงผานสวยๆ ผานก็เป็นผานใบใบใบนี้ใบมีดหน้าก็ยังแบบยังสวยๆอยู่นะครับผม แล้วก็ผาน ผานสามเป็นผานบุกเบิกไถของ เค อาร์ ที ครับ เป็นผานจานสิบแปดนิ้ว เดี๋ยวแอดเปลี่ยนใบให้ใหม่ครับ ก็จะมีเปลี่ยน O-ring ตรงนั้นให้ครับ ก็ วงจรชาร์จแอดไม่ใช่ช่างไฟนะครับ ก็ อาจจะทำให้ไม่ได้ครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนไดสตาร์ทให้ใหม่ไดสตาร์ทตัวนี้เนาะ ครับ ก็ราคาอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เอาเป็นภาคกลางภาคอีสานก็ส่งตามระยะทางครับ ฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง แอด วงเล็บว่า เอ่อ ถ้ารถไถนาเดินตามก็ราคาก็ หกเจ็ดหมื่นแล้วครับผม ถ้าของใหม่ก็อาจจะเก้าหมื่นนะ ถ้าเป็นคันนี้อาจจะดีกว่าเดินตามก็ได้นะครับ หรือ ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูครับ จะเอาไปใช้ในไร่ในสวนในนาตัดหญ้าได้หมดนะครับ แอดย้ำนะครับว่าเครื่องยังไม่ต้องทำนะครับผม เพราะว่ามันสตาร์ทง่ายอยู่ครับ อ่า อาจจะมีไอบางๆ อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเพราะว่าวันนี้มันมืดแล้วครับ ก็ แอดรายงานตามความเป็นจริงนะครับ กำลังอัดยังดีนะครับ เร่งติดเท้านะครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ ง่ายๆครับ ยางใหม่สี่เส้นเนี่ย ราคาก็อยู่ ยาง ยางหลังนะครับ แปดจุดสาม ยี่สิบสอง หรือว่า เก้าจุดห้า ยี่สิบสอง เนี่ยครับ ตีคร่าวๆครับ เส้นละ สี่พัน กว่าบาทกับ ห้าพัน นะครับ ยางคู่หน้าเนี่ย เส้นละ พันห้าร้อย ครับ ก็แปด ประมาณเส้นละพัน พันหก สามพันสอง บวกกับหมื่นหนึ่งครับ สามพันสอง บวกหมื่นหนึ่งก็ประมาณหมื่นสาม เฉพาะยางก็หมื่นสาม หมื่นสามแล้วนะครับผม ใบมีดหน้าอีก ถ้าเราไปติดใหม่ก็อยู่ราวๆสามหมื่นครับ สามหมื่นก็เป็นสี่หมื่นละ สี่หมื่นลบออกจากตัวรถ ครับ จากเจ็ดหมื่นเก้าลบออกก็เหลือแค่สามหมื่นเก้าหักผานออก เหลือรถตัวรถราคาประมาณสาม สามหมื่นนะครับ พูดง่ายๆราคาตัวรถแค่สามหมื่น ครับ วันนี้ก็มามืดๆหน่อยกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าฝนตกทั้งวันครับ อยากจะไปไถให้ดูครับ ดูกำลัง ดู โฟร์ wheel drive โฟร์ wheel drive ใช้ได้นะครับ แล้วรับประกันเลยเพราะว่าแอดลองดันลองอะไรหมดแล้วครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคไหนก็แล้วแต่ครับ จะสั่งสั่งได้เลยครับผม ฟรีให้ สองร้อย กิโลเมตรครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเอารถ F Hino เอฟ ซี ไปส่งนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ